พอดีวันนี้จะไป ที่วัดแสนสุข สุทธิวรารามที่ เอ่อ แถว วัดอะไรนะที่เขาเรียกว่าเป็นวัด วัดป่านั่นแหละแถวนั้นอ่ะจะมีวัดแสนสุขสุทธิวราราม เราก็จะไปถ่ายกันวันนี้นะแล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็เอ่อ อารัมภบทสักหน่อยหนึ่ง แล้วพอไปถึงทางนั้นแล้วเราก็ จะไปถ่ายแสนวัดแสนสุขให้ดูเพราะว่าตอนที่ เบื้องหลังของฉากของไทยรัฐอ่ะเขาก็จะมีวัดแสนสุขอยู่ก็สวยงาม ก็อยากจะไปดูไงคะ โอเค โอเคเอาไว้เดี๋ยวไปวัดแสนสุขแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเคนะคะ อะไรล่ะ ตอนนี้ถึงแล้วแหละ ตรงนี้คือคือที่บอกว่าเป็น ชื่อว่า ทุกคนแถวนี้จะเรียกว่าวัดเปรตเนื่องจากว่า คือสวนพุทธเมืองสวรรค์แดนนรกณวัด แสนสุขบางแสนชลบุรีที่ป้ายนะคุณเห็นไหมล่ะ อันนี้แหละแต่ว่าเวลาเขาเรียกกันก็จะบอกไปวัดเปรต ก็เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูว่าวัดเปรตคือมีอะไรบ้าง อ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยๆขับเข้าไปนะ
มาแล้ว
อันนั้นที่เราเรียกว่าวัดเปรตอ่ะ แล้วเราก็เราก็
โอ้
จากปากทางเข้าไปเลยเนาะ แล้วเราก็จะเห็นว่าเขาเห็นมัน แล้วก็ข้างในก็ยังมีป้ายคุณเห็นไหมมีสำนักสงฆ์อีกอ่ะแล้วต่อไปก็จะเป็นวัดแสนสุข สุทธิวรารามอีก เนี่ยตรงเนี้ย นี่ก็คือวัดเปรตคือข้างในอ่ะ
เอาเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าไปดูเลยใช่ไหมโอเคงั้นงั้นหาที่จอดไหมตรงไหนคือที่จอดได้มั่ง
ตรงนี้จอดได้ป่ะเนี่ย
ไม่น่านะ หาหานู่นน่ะทางนู้นน่ะไปทางด้านนู้นดีไหมเออ แล้วเดี๋ยวเราก็เข้าไปถ่ายรูปกันเนาะอันนี้ก็คือที่เราเรียกกันว่าวัด
อืม
วัดเปรตแต่ตรงนี้ก็เรียกว่าวัดแสนสุข แต่ไม่ใช่แสนสุขสุทธิวรารามนะ น่าจะคนละ อ้าวนี่ประกาศว่าแสนสุขสุ วิสุทธิวรารามเหมือนกันนะคุณลม ที่เดียวกันเหรอ
อืมมันนอกกันใน
อ้าว เหรอ อ้าวแล้วแล้วรูปของที่เขาถ่าย ถ่าย ในตัวอย่างอะอยู่ตรงไหนอะ เออแปลกอะ เออแสดงว่าใช่จริงๆด้วยนะตรงเนี้ย น่าจะวัดแสนสุขก็แหละ อ้าวตายแล้วแล้วทำไมเราเข้าใจผิดเนี่ย ขอโทษทีเถอะคุณคุณเอ้ย ดูที่นี่อยู่ตั้งนานแล้วเคยมาเที่ยวล่ะแต่ก็ไม่ได้สังเกตว่าชื่อวัดแสนสุข วิสุทธิวรารามคุณดูป้ายจะเห็นไหม มีพระ พระ พระ พระถังซัมจั๋งเออจริงลืมลืมใส่ ลืมใส่ผ้า คุณลมเอามาใส่ผ้าหน่อยลืม ลืม
ในกระเป๋าดำอ่ะลูกไปบอมบีมไปเอาเอา
ใส่ลืมลืม ต้องใส่ เดี๋ยวเขาไม่ให้เข้าเออลืม
เขาไม่ให้เข้าเหรอ
เขาให้หรือไม่ให้เราก็ต้องใส่อ่ะเฮียจะไปขัดเขาเออ ลืม
เอายัง
เอาแล้วเอาแล้วปิด เออ อ่ะหยิบอันนี้ให้หน่อย พระพระถังซัมจั๋งไหม
ไม่ใช่พระสังกัจจาย
พระสังฆจาย โอ้เข้าใจผิดหมดเลยอ่ะเดี๋ยวไปนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ กำลังจะใส่แมสแต่คุณเลยลืมตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะใส่ตั้งแต่อยู่ตรงนู้นแล้วปรากฏว่า มัวแต่จะถ่ายรูปไง แล้วก็เลยลืมว่าเราต้องใส่แมสด้วย แล้วก็เดี๋ยวก็เดินเข้าไปเรื่อยๆ เข้ามาเลยแล้วเราก็จะไปถ่ายตรงรูปที่เขาเป็นเบื้องหลังของ ของอะไรนะ นี่เนี่ย พระอะไรเนี่ยคุณลม องค์เนี้ยคืออะไร คุณลม องค์เนี้ยคืออะไร
ขนอู
อ๋อ แล้ว เราล็อกแล้วใช่ไหม ไป <laughs> อ๋อที่เดียวกันน่ะก็เคยมาแล้ว อ๋อที่เดียวกันน่ะคุณลม วัดแสนสุข เออเห็นเขียนป้ายเราก็ไม่รู้
คนละที่คนละที่
อ้าวเหรอ
คนละที่มีนอกกับใน
จริงเหรอ ตายแล้วแล้วเราจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
เหรอ
เนี่ยไงเฮีย เทวดาเดินดินเนี่ยวิหาร ออยเตียน มหามุนีดาบส นี่ไง อ่าองค์แดงนี่คืออะไรนะคุณลม เราก็ อ่ะดูองค์มีองค์แดงองค์เขียวด้วยนะ แล้วก็ เทวดาเทวดาหลวงปู่สวง วันนี้เลยพามาเที่ยวตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวถ้าเผื่อข้างในเนี่ยมี ปรับปรุงภูมิทัศน์ แสนสุขมหาวิหาร ใช่จริงๆอ่ะคุณลมนี่บอกนะว่าแสนสุข วิสุทธิวรารามอ่ะ
เดี๋ยวไปอีกที่นึงจะรู้
เหรอ ว่าใช่ที่เดียวกันกับเป็นฉากที่อยู่ในนั้นหรือเปล่า เออไม่เข้าใจเหมือนกัน เคยมาแต่ว่าดูแต่ เปรตแต่อะไรแต่ตอนนั้นถ้าจะ ตรงนี้ยังไม่ได้เยอะขนาดนี้ไงคุณ ที่ฉันมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ด หรือว่าสี่เจ็ดจำไม่ได้ พอมาแล้วก็ไม่ได้มา ไม่ได้มาอีกเลยเพราะว่าตรงไหนที่มาแล้วก็จะไม่ค่อยได้เข้ามาอีก โอ้ตอนนี้เขาเจริญขึ้นเยอะเลยอะ เมื่อก่อนยังไม่เห็นอย่างนี้เลยอะเห็นเป็นที่โล่งๆเฉยๆแล้วก็เป็นพื้นดิน โอ้ตรงนี้ปรับซะสวยมากเลยอะ เนี่ยคุณดูดิเมื่อก่อนนี้ ไม่ได้มีศาลาตรงนี้เลยนะ เออพอมาแล้วดิฉันก็เลยไม่ได้มาอีกเพราะว่า ตอนนั้นอะ ยังไม่ได้ปรับปรุงแล้วก็สวยงามอย่างนี้เป็นพื้นดินธรรมดา ก็เลยไม่ไม่ไม่ได้เข้ามาดูอีก โอ้โหคุณดูเนี่ยเออเขาพัฒนาขึ้นเยอะนะ ที่กั้นดินสไลด์ เมื่อก่อนมาคุณลมเมื่อก่อนมายังเป็นพื้นดินอยู่เลยอ่ะ ก็เลย ก็เลยไม่ได้มาอีก วันเสด็จออกบวช อ๋อ นี่ไง เป็นรูปของ เจ้าชายสิทธัตถะ ทรงม้า กันทกะ นี่ไง อ๋อเออใช่เมื่อก่อนดิฉันก็มาดูแหละแต่ว่าตรงนี้ยังไม่มีเลยอะตอนนั้นอะ ดิฉันก็นึกถึงแต่ภาพเก่าๆสิคุณ ว่ามันเป็นพื้นดินโล่งเตียน โอ้แสดงว่าเขาพัฒนาเยอะมาก อันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าตรัสพระโมลีเนาะเจ้าชายสิทธัตถะนั่นแหละ ตรัสพระโมลีอธิษฐานถือบวชฝั่ง แม่น้ำอโนมามหานาที นี่ อันนี้ก็คือ ที่เขาจะคอยเอาไว้สำหรับสอนคนที่ ทำ บาป ตอนนั้นมีเปรตด้วยแต่อยู่ตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะ ดิฉันก็เลยเข้าใจว่าจะเหมือนเดิมก็เลยไม่ได้พามาดู ตอนนี้ก็ลองพามาดูหน่อยเนาะ แต่ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในอีกว่า จริงๆแล้วตรงนี้เรียกว่าเปรตจริงแหละ แต่ว่า ใช่ชื่อ ใช่ชื่อเต็มๆว่าวัดแสนสุข สุดที่วรารามหรือเปล่าเดี๋ยวจะไปหาฉากตรงที่ อยู่หลังฉากของ ของ ของทีวีช่องหนึ่งอะ สวยอะเขาเอาฉากตรงไหนมาไม่รู้เนี่ยจะมีสวนพุทธะ เออเดี๋ยวนี้เขาปรับปรุงสวยอะ เมื่อก่อนมันไม่ใช่แบบนี้อะคุณลม ที่มากับแม่แล้วมากับพวกไอ้แตนอะ คือมันเป็นพื้นดินหมดอะ แล้ว แล้วมันไม่ได้เป็นแบบนี้อะเพราะว่าตอนนี้สวยขึ้นมากเลยอะ เออเราไม่เคยรู้เลยอะแล้วฝั่งนี้ก็มีอย่างนี้ด้วยอะ โอ้แต่มันก็นานแล้วนะ นี่ไงเริ่มเข้าสู่แดนนรก เนี่ยสวนพุทธะเนี่ยคุณลมมาสิ ตรงเนี้ยแหละจะมีเปรต อย่างที่เคยบอกไงว่า ที่ฉันมาฉันก็จะมาดู มาเจอเปรตเนี่ยแหละแต่ตอนนั้นอะพื้นไม่ใช่พื้นปูนไงคุณเป็นพื้นดินที่เดินแล้วมันก็จะ ขรุขระขรุขระดิฉันก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามาตอนหลังนะ พอไม่ได้เข้ามาตอนหลังนี้นี่ไงคุณเจอแล้วที่เขาเรียกว่าเปรตอะ ตรงนี้จะเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวของ จังหวัดชลบุรี บางแสนเนี่ย จะเป็นสถานที่หนึ่งที่ เอามาสำหรับ เป็นที่ให้คนมาเที่ยว แล้วก็มาดู คุณดู วัดโพ ใหญ่ไหมล่ะอ่านี่มีคุณลม คุณลม ไอ้ตรงนี้มีอะไรนะ พระเวสสุวรรณด้วยเหรอคุณลมท้าวเวสสุวรรณเหรอ ใช่ปะ ใช่ไหม อ๋อนี่ก็จะมี อะไรนะ บูชา บูชาพญามัจจุราช นี่ไงคุณ เขาก็จะให้คนที่ ถ้า ต้องการจะสอนเด็กก็จะพาเด็กมาดูว่าคนที่ทำผิดทำบาปเนี่ย ก็จะเจอ เอ่อ ที่ ท่านพญามัจจุราชนี่จะคอยเขียนไว้ ว่าใคร ทำผิดตรงไหน แล้วก็ คุณเอ้ย หายใจไม่ออกเลยเพราะอะไรอะ ต้องพูดไปด้วยแล้วก็ใส่แมสไปด้วยไง แต่ตอนนี้มาอยู่ที่โล่งๆเลยดิฉันก็ถอดแมสหน่อยละหายใจไม่ออกเลยอะ นี่ไงลักษณะ อ่า คุณลมคุณลมก็ไปดูไปอ่าน ว่าอันนี้คือไอ้ แดนนรกละ นี่ไงมีกระทะทองแดงด้วยคุณ ใครที่ปฏิบัติประพฤติ ไม่ดีหรือว่า ทำตัว เลว ในโลกมนุษย์ พอ ตายไปเนี่ย ก็ไปสู่แดนนรก แดนนรกก็คือโอ้โหดูคุณขาน่ากลัวจัง หัวห้อยเลยอะ เราอยู่ในกระทะทองแดงด้วยนะ เนี่ยบุคคลผู้ผิดประเวณีอ๋อนี่นี่นี่พวกผิดประเวณีเนี่ยคุณน่ากลัวไหมล่ะใครที่รู้ตัวว่าผิดประเวณีเนี่ยนะ ประพฤติปฏิบัติใหม่เลยนะ อย่านึกว่าไม่มีจริงนะคุณ คุณจะรอพิสูจน์ตอนตายไปแล้วคุณก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรกันได้นะคะ คุณขา ขอให้ ปฏิบัติตัวอยู่ในความดี เนี่ยดูที่เนี่ยทั้งผู้ชายผู้หญิง นี่เขาก็เป็นการสอนไปในตัวนะ เออแต่ตอนนั้นดิฉันมานี่มัน มันไม่ค่อยงามอ่ะอ๋อแสดงว่าตรงนี้เป็นวัดแสนสุขส่วนหนึ่งที่เอาไว้สอนคนไงคุณแต่ว่าถ้าเข้าไปอีกที่หนึ่งอ่ะน่าจะมีวัดแสนสุขที่ ที่สวยๆอ่ะที่เป็นโบสถ์เป็นอารามอะไรอย่างเงี้ย นี่คุณดูทีเนี่ย มันน่ากลัวมากเลยนะ บางคนเขาก็ไม่เข้าใจไง ว่ามันมีจริงหรือจริงหรือก็ลองตายดูสิคุณเอ้ยถ้าทำตัวไม่ดีอ่ะ แล้วก็พวกที่นี่นี่นี่มี อะไรนะกาเหยี่ยว จิกลำไส้คว้านลำไส้กันเนี่ย ถูกทำโทษเป็นคนๆเลยอ่ะ นี่แหละตรงนี้คือวัดเปรตคุณ ไงเดี๋ยวจะพาเข้าไปที่ เอ่อที่มีรูปภาพเหมือนในทีวีช่องหนึ่งให้ดูแล้วกันเนาะอุ้ยนั่นมีต้นงิ้วด้วยนะคุณนู่น ใช่ไหมคุณลมต้นงิ้วใช่ไหม ถ่ายถ่ายต้นงิ้วให้ดูหน่อย โอ้โห ได้ดูสมใจเลยคุณเอ้ยวันเนี้ย ข้างหลังก็มีอีกอะคุณลม เนี่ยดูสิผู้หญิงที่ ที่ผิด นี่เนี่ยเนี่ยผิดประเวณีผิด ลูกผิดเมียผิดผัวหรือว่าไปล่วงละเมิด ในเรื่อง อะไรเนี่ยข้อสามอะกาเมอะคุณ ก็จะโดนแบบนี้ไงขึ้นต้นงิ้ว ขึ้นไปแล้วก็มีกาจิกข้างล่างก็มีหมาคอย กัดคอยอะไร คุณก็คอยดูกันไว้นะเนี่ย จะได้ไม่ทำบาปทำชั่วกัน ไม่ได้ว่าใครนะคุณคนไหนเป็นคนดีก็ สรรเสริญค่ะคนไหนไม่ดีก็บอกให้ฟังไงคุณจะได้ปฏิบัติตัวใหม่ โอเค ตรงนี้นะคุณที่จะเข้าวัดแสนสุขวิสุทธิวรารามอ่ะ ตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นหมายถึงว่าเป็นสถานที่ที่ เออ
มันมีนอกกับใน
เออมีวัดข้างใน
อันนี้นอกอันนี้วัดนอก แสนสุขนอก
อ๋อเหรอ เออ ไม่เข้าใจ แล้วเมื่อกี้นี้เข้าไปก็คือจะมี ก็จะกลายเป็นที่เราถ่ายไปแล้วก็จะเป็น เอ่อ นี่นี่อีกคลิปหนึ่งล่ะ เนี่ย หกโมงถึงสองทุ่ม โอ้ตรงนี้เอง ไม่เคยเข้ามาถึงเลยอะคุณ เพราะเพราะเหมือนเหมือนจะลึกหรือไงไม่รู้นะ หรือว่าคนละแถบ ของเราที่ที่เราอยู่ไง นู้นคุณมองไปไกลๆนู่นนะ โอ้คือคือตรงนี้บอกว่าอะไรนะสถานที่รอห้าน่ะ เราไม่เคยเข้ามาเลยคุณ แต่ก็เดี๋ยวจะมาหาเพื่ออะไรอะ ตาม ตาม ฉากหลังของ
ไทยรัฐ
อุโบสถมหาเจดีย์อยู่ตรงนี้นะ
ช่องไทยรัฐ
เออ เออ ไม่ได้บอกหรอกขี้เกียจโฆษณาให้ นี่ไง มี โอ้ตายแล้วมองไม่เห็น โอ้แต่ แต่อยู่ด้านไหนเนี่ย ไม่เคยเข้ามาเลยคุณ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย เข้าแต่วัดป่าไง ผ่านมาแล้ววัดป่าน่ะ ไม่ได้เข้า ไม่ได้เข้าไปถ่ายให้คุณดู แต่ว่าเคยถ่ายตอนตอนวัน วันอา